ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณอโนไทยนะคะไปสำรวจทางเข้าไปยังช่องบกจุดที่มีข้อพิพาทจากฝั่งของอุทยานแห่งชาติภูจองนายองวันนี้เข้มงวดค่ะรถที่จะเข้าไปในพื้นที่ก็จะมีการตั้งด่าน
ครับ
อยู่ที่หน้าฐานชายชาญนะคะไม่อนุญาตให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปเช่นเดิมคุณอโนไทยก็เลยทางขึ้นไปที่วัดน้ำตกถ้ำบอนตั้งอยู่ที่ตำบลโดมประดิษฐ์แต่จะต้องเข้าไปในทางที่เป็นป่าอีกเกือบห้ากิโลเมตรเลยคุณผู้ชมแล้วต้องขึ้นไปด้วยรถยนต์ตลอดทางก็จะมีไร่มันสำปะหลังมีสวนปาล์มตลอดเส้นทาง
อืม
ชาวไร่ชาวสวนเขาก็ทำไร่กันปกตินะคะคุณอโนไทยไปเจอคุณลุงสุขเบนปลั่งค่ะก็เล่าให้ฟังว่าไม่ได้กลัวอะไรหรอกสถานการณ์ตอนนี้มันก็ปกตินะถ้าถามคนพื้นที่มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนเอ่อเวลาที่เรานำเสนอข่าวออกไป
ครับ
ส่วนกรณีที่กัมพูชาเอาสี่พื้นที่ไปขึ้นศาลโลกคุณลุงสุขบอกว่าไม่ยอม ไม่ยอมอยู่แล้วมันเป็นบ้านของเรานะ
อืม
จะไปยอมได้ยังไงแล้วทุกวันนี้มีกำลังใจค่ะปลอดภัยเพราะว่ามีทหารมาคุ้มครองค่ะ
พ่อจ๊ะเวลาเราไปที่ไร่มันของเราเนี่ยในช่วงสถานการณ์แบบเนี้ยมันน่ากลัวยังไงไหมมันแตกต่างจากเดิมไหม
ไม่น่ากลัวเลยครับ
อืม
ธรรมดาอยู่
อืม
ก็ไม่น่ากลัวปานใดธรรมดาคือตะกี้
อ๋อ ดูจากสถานการณ์ในช่วงนี้มันเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
ก็ก็บ่เป็นหยังเลยก็ยังแบบผมก็มีกำลังใจหมดทหารมาอยู่นำนะครับ
อืม
ก็บ่ตื่นเต้นปานใดนะ
อืม ทหารเขาเข้ามาดูแลอะไรเรายังไงบ้าง
ครับ
อืม
ก็ผมก็บ่ตื่นเต้นปานใด
อืม
ทหารมาคุ้มครองผมก็มีกำลังใจนะ
อืมทีนี้เขาเขายื่นต่อศาลโลกแล้วเราในฐานะคนในพื้นที่เนี่ยยอมได้ไหม
ครับ อ๋อ
พ่อ
โอ้ธรรมดาก็บ่ยอมแล้วดินแผ่นดินไทยครับพระสิยอมเนาะ
จากนั้นคุณอโนไทยก็ไปจนถึงวัดน้ำตกถ้ำบอนนะคะจุดนี้เป็นพื้นที่มุมสูงสามารถจะขึ้นไปต่อยังเนินห้าร้อยจากอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งเดียวกับอุทยานแห่งชาติภูจองนายองแต่พอจะขึ้นไปปรากฏว่าเอ่อมันติดชายแดนไทยกัมพูชาคุณผู้ชมจุดนี้เจ้าหน้าที่เขาปิดกั้นพื้นที่เลยนะคะ
ครับ
พอไปถามทหารเนี่ยทหารบอกว่าตั้งแต่สถานการณ์มันตึงเครียด
อืม
ก็ไม่อนุญาตให้ชาวบ้านขึ้นไปอีกเลยค่ะ
บริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่สามารถที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิวเนินห้าร้อยได้อีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูจาก จี พี เอส นะคะที่จับระยะทางไว้จะสังเกตเห็นชัดเจนนะคะว่าระยะทางเดินเท้าจากวัดน้ำตกถ้ำบอนขึ้นไปเนี่ยประมาณ สามจุดแปด กิโลเมตรนะคะใช้เวลาเดินเท้าประมาณสักชั่วโมงกว่าๆสามารถที่จะขึ้นไปได้แต่ตั้งแต่มีสถานการณ์ตรึงเครียดนะคะเจ้าหน้าที่ก็ปิดพื้นที่ไว้ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปจะมีเพียงแค่ฝ่ายความมั่นคงทหารเท่านั้นนะคะที่จะสามารถเข้าพื้นที่ไปได้นะคะแล้วก็บริเวณหลังเนินห้าร้อยฝั่งทางนู้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชาและก็อยู่ติดกับกัมพูชาชัดเจนแต่ว่าถ้าเป็นบริเวณจุดท่องเที่ยวที่เป็นของวัดน้ำตกถ้ำบอนแล้วขึ้นมามุมสูงมองลงไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของฝั่งไทยค่ะ
ต่อมาคุณอโนไทยก็ไปสำรวจพื้นที่โดยรอบของวัดนะคะ จุดนี้มองเห็นพื้นที่ของบ้านโนนสูงอ่างเก็บน้ำพญาเสือตอนล่างได้ชัดเจนเลยประชาชนขึ้นมาเที่ยวได้นะคะเป็นจุดชมวิวขณะที่ภายในวัดตอนที่คุณอโนไทยขึ้นไป ก็จะไปอยู่ ที่วัดไปสอบถามความเป็นอยู่ว่าพระที่จำวัดอยู่ที่นี่เขาต้องเตรียมความพร้อมยังไงมีความเป็นอยู่แบบไหนแต่ปรากฏว่าไม่มีพระสงฆ์อยู่ค่ะพอไปถามเจ้าหน้าที่บอกว่าพระสงฆ์ท่านออกไปธุดงค์นะคะขณะเดียวกันก็ขึ้นไปที่วัดน้ำตกถ้ำบอนก็จะมีชาวบ้านที่เขาอยู่ในจุดนั้นเป็นพื้นที่ที่เคยได้รับผลกระทบจากการสู้รบเพราะไม่อยู่คือมันอยู่ติดชายแดนน่ะไม่ได้อยู่ไกลกันนะคุณผู้ชมบ้านบางหลังตอนนี้ทำหลุมหลบภัยภายในบ้านเพิ่มเติมแล้วนะคะอย่างบ้านของพี่สุมาลีดอกเกตที่คุณอโนไทยก็ไปสัมภาษณ์เนี่ยคุณพี่ท่านนี้แหละ
ครับ ครับ
ก็บอกว่าก็ทำไว้ก่อนไงเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อา
พี่จ๊ะอันนี้เพิ่งเพิ่งทำเลยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะเพิ่งเฮ็ดค่ะ
อืม
เพิ่งเฮ็ดมื้อนี้นี่แหละค่ะ
อ๋อปกติตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถขึ้นไปเนินห้าร้อยได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเส้นหลักมันเลยทางนี้
อ๋อ
ทางนี้มันเป็นเส้นหลักขึ้นไปเนินห้าร้อยวัดธรรมพร
อืม
ค่ะ
แต่มันปิดไม่ให้ขึ้นไปนานหรือยัง
โอ้ยบ่ฮู้เด้ค่ะบ่ทันได้ขึ้นไปจักเทื่อ
อ๋อ
ขึ้นมาสิปิดแล้วค่ะ ปิดแล้ว
อ๋อก็ปิดแล้วไม่ได้ขึ้นไปเลย
ค่ะ
อืมปกติแล้วเส้นทางตรงนี้มันน่ากลัวมันยังไงไหมคะในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ย
ก็บ่ตาย้านดอกค่ะ
มันอยู่ใกล้กับเนินห้าร้อยด้วย
บ่บ่ย้านดอกค่ะ
อืม
ก็บ่ย้านเว้าความจริงแหละค่ะบ่ย้าน
อืม
แต่ว่าเฮาก็เบิ่งไว้เนาะเฮามีเด็กน้อยเนาะ
อืม
คันมีแต่ผู้ใหญ่ก็บ่เป็นหยังอะเด็กน้อยคือคิดว่ามากกับมันเป็นเป็นเป็นห่วงเขาดีกว่า
อืม
เขาเด็กแห่งเขาจะเขาสิช่วยเหลือกับตัวเองอย่างใดจังซี่นะ
อืม
แต่ผู้ใหญ่ก็เฮามีรถเฮาก็ไปเลยเนาะ
อืมก็เลยต้องทำหลุมหลบภัยไว้
ค่ะอันกันไว้ซื่อๆดอก
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเราก็คืออยู่ใกล้กับจุดด้วย
หามันเป็นหยังมา มันติดเลยเนาะ
อ๋อ
ค่ะ มันติดเลย
ติดชายแดนเลย
ค่ะ
อืม อันนี้ทำเมื่อไหร่คะพี่
ทำมื้อนี้แหละค่ะทำมื้อเช้า
อ๋อ อ้าวแล้วเราต้องลงยังไงอันนี้ไม่เคยเห็นเลยมันไม่เหมือนกับที่อื่น
ค่ะลงลงค่ะ
อ๋อ
อันนี้ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อเราต้องลงแบบนี้นะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าสิพุดลงไปอีกอยู่
อ๋อ อ่ะ
ค่ะ
ต้องมุดลงมาต้องมุดลง
มุดค่ะมุด
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไม้มาใส่เนาะ
อืม
ใส่แล้วก็จะเอาเอาสอบทราย เอาผ้ายางก่อน
ค่ะ
ผ้ายางแล้วก็สอบทรายทับ
อืมข้างบนเนี่ยนะ
ค่ะ เนี่ยค่ะค่ะ
อืมโอ้
แข็งแรงดีค่ะ
แข็งแรงเลย
ค่ะ แข็งแรง
นี่ก็เท่ากับว่าถ้ามองมานี่ไม่เห็นเลยนะว่าเป็นหลุมหลบภัย
ไม่เห็นค่ะนี่นี่ค่ะสีแนมไว้แนมทหาร ไว้แนมเพื่อเขาออกมีความช่วยเหลือคือเขาเรียกเขาออกไปจริงๆเนาะ
อ๋อ
คือคือเวลาเขามาเก็บ
อืม
คนอพยพ
ค่ะ
เราก็แนมตรงนี้
ก็ส่องตรงนี้เอา
ค่ะส่งตรงนี้ไปคือ คือเรา เวลาเราทหารมาเอิ่นไปจริงๆนะ
อืม
เขากะพอได้โอ้เราทหารมาเข้าไป
อืม
ค่ะเป็นทางอื่นเขาก็บ่ไป ไปหมองศูนย์อพยพ
อืม อืม
พอใช้ผู้ชายเพิ่นอยู่อยู่เฝ้างัวเฝ้าควาย
อืม อืม
เฝ้ารถนั่นละเฝ้าบ้านนั่นละค่ะทรัพย์สินของเฮาเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าผู้หญิงเขาก็ต้องไปถ้ามันเกิดมาเหตุการณ์ที่บ่เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
เขาก็มาอยู่นี่ถ้าทหารมารับ
อืม
ค่ะทหารมาเก็บเอาค่ะ
ก็รอไป
รอไป
อืม
รอไปศูนย์อพยพ
อื ทีนี้เรากังวลสถานการณ์หลังจากนี้ยังไงบ้าง เพราะว่าถึงตัดสินใจทำหลุมหลบภัย
สถานการณ์อุ่นใจนำทหารเอาบอกความจริงนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าเฮากับบ่อุ่นใจนำนายกเขาเนาะ
อืม
แต่อุ่นใจนำทหารทหารนี่เฮ็ดให้เฮาอุ่นใจเลย
อืม
คือเขาบอกจังได๋ก็จังซั่น
อืม
ค่ะ
วันนี้ได้ติดตามข่าวไหมคะ
ติดตามอยู่ค่ะติดตามกันเบิ่งเรื่อยๆแล้วค่ะเบิ่งข่าวเฮาก็ได้ฮู้นำข่าวนั่นล่ะ
อืม อืม
นำโทรศัพท์มันบ่มีโทรทัศน์เบิ่งเนาะ
ล่าสุดเขาเอาขึ้นศาลโลกละสี่พื้นที่ข้อพิพาทแล้วก็มีช่องบกด้วย
โอ้ยตาย
อืม เรายอมได้ไหม
บ่ยอมดอก
อืม
เพราะมันเป็นของเฮาเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมครับคุณอโนไทยพาเราไปอีกจุดด้วยขยับออกไปหน่อยนะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งขยับออกไปที่รัศมี ยี่สิบ กิโลเมตรวัดจากช่องบกหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านหนองครกนะฮะอยู่ตำบลโดมประดิษฐ์พบว่าในพื้นที่ครับมีการสนับสนุนให้ประชาชนทำหลุมหลบภัยที่บ้านตัวเองอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยบ้านพี่อุทัยเนี่ยนะฮะพาเราไปดูหลุมหลบภัยอยู่ติดกับสวนยางหลังบ้านแล้วในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนก็ทำหลุมเนี้ยเป็นตัวอย่างให้บ้านอื่นดูเอาไว้ใช้หลบภัยบ้านใครบ้านมันนะ
สมัยสมัยสงครามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืม
ค่ะตอนนั้นน่ะทหารเขาเคยมาอบรมให้ชาวบ้านทำหลุมหลบภัยครอบครัวค่ะ
อืม
แต่พอนานมาชาวบ้านก็คิดว่าไม่มีสงครามก็ถมค่ะแต่ก่อนนะ
อืม ก็ถม
ค่ะก็ถมแต่ทางหน่วยงานทหารน่ะเขาก็ให้ทำร่วมชุมชนคือหลุมหลบภัยใหญ่ที่ศาลา
อืม
บางหมู่บ้านก็ใช้ที่วัดบางหมู่บ้านก็ใช้ศาลาแต่ก็มีที่โรงเรียนด้วยก็ไม่กังวลใจหรอกค่ะเพราะว่าเราก็อยู่บนความถูกต้อง
อืม
เราก็จะยืนอยู่บนความถูกต้องเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรก็ให้เขาไปยื่นเราก็อยู่อย่างนั้นแค่แต่เราไม่ต้องถอย
อืม
ค่ะเราต้องตั้งใจจะสู้ถ้าเขาจะลุกล้ำแดนเราเราก็ตั้งใจสู้
อืม
สู้ก็ไม่สู้เพื่อที่จะเอาดินแดนใครเอาแค่ความถูกต้อง
อืม
ที่จริงนะประชาชนนะอยากให้มีอยากคุยกันอย่างสันติภาพอยากไม่อยากให้มีสงครามถ้าความหวังค่ะว่าหวังว่าจะให้มันมันไปในทิศทางที่ดีแต่ห้าสิบห้าสิบก็คงคงเป็นไปไม่ได้หรอก
เนี่ยฮะคือพี่อุทัยก็บอกว่าหลุมที่เห็นเนี่ยนะเป็นหลุมเผาถ่านเดิมและเอามาปรับปรุงให้เป็นหลุมหลบภัยจะได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วต่อให้กัมพูชายื่นศาลโลกส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลอะไรแต่สิ่งที่ชาวบ้านทำคือเตรียมรับสถานการณ์ให้พร้อมเพราะว่าจริงๆเนี่ยประชาชนเองก็อยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างสันติไม่อยากให้มีสงครามเพราะว่าก็จะไปกระทบกับการทำมาหากินทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประเทศไทยต้องปกป้องอธิปไตยของเราเองครับ
ค่ะ